สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าเป็นไงเนาะค่ะสบายกันดีบ่เนาะค่ะมื้อนี้นิสาเข้าครัวค่ะ มาชวนพี่น้องเฮ็ดพล่ากุ้งกินกันค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้อง ผ่าหลังกุ้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จังสีเลยค่ะ ผ่านะคะนะประมาณนี้ ประมาณนะคะเนาะ ที่จริงแล้วข้าเจ้าเอาออกแล้วล่ะค่ะไอ้ขี้มันเนาะค่ะเนาะขี้ที่มันดำๆอยู่น่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ค่ะนะ ค่ะข้าเจ้าเอาออกเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังเนาะ เพียงแต่เอามาผ่าซื่อๆค่ะนะคะ ผ่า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 นะคะเนาะ นะคะ ผ่าเสร็จแล้วก็ ตั้งหม้อน้ำร้อนให้เดือดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพอน้ำเดือดแล้วก็เอากุ้งใส่เลย กุ้งก็สิออกมาตัวเด้งๆใสๆ ค่ะ เฮ็ดน้ำยำกันนี่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาเสร็จแล้วล่ะก็ น้ำพริกเผาเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกเผาเสร็จแล้วก็ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวเสร็จแล้วก็ น้ำมะนาวเสร็จแล้วกับพริกนะคะ เสร็จแล้วก็คนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคน นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมี ใบมะกรูดตะไคร้นะคะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็ เอากุ้งที่เราลวกนะคะพี่น้องจ้านี่เลยค่ะ กุ้งใส่นะคะเนาะ กุ้งตัวเด้งๆนี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว คนให้เข้ากัน นะคะ นะคะนะ นี่นะคะ ใส่หอมเนาะค่ะเนาะ หอม ผักชีต่างๆ สะระแหน่นะคะพี่น้อง เอาลงเลยค่ะเนาะ นี่นะคะ นะคะพี่น้องจ้า นะคะ จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยจ้ะพี่น้องจ้า